สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัวเล็กหน่อยขอจาก Doogee นะครับ Doogee X3 ครับผมก็หน้าตากล่องก็จะมาเป็นแนวสีสันสวยงามแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย นะครับ เปิดขึ้นมาจะเจอตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นขนาดเล็กหน่อยนะครับ 4.5 นิ้วครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ปึ๊บแกะออกมาก็มีนี่ครับเงื่อนไขการรับประกันของ Doogee Thailand แล้วก็ คู่มือการใช้งานจาก Doogee ครับ แล้วก็ด้านในก็ไม่มีอะไรมากครับ มีสาย USB กับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟแค่นี้ นี่ครับผมเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องสเปคครับ ก็ เนื่องจากเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ สเปคก็อาจจะ ธรรมดาสักหน่อยนึงก็นี่ครับจอ 4.5 นิ้วเป็น 800 ความละเอียด 854 คูณ 480 นะครับก็เป็นความละเอียดระดับ HQ ส่วน CPU เป็น CPU Quad Core MTK 6580 ครับ Android ก็ 5.1 แรม 1 GB รอม 8 GB ครับผม กล้อง หลัง 2 กล้องหน้า VGA นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูที่ตัวเครื่องกันนิดนึง นี่ครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ขนาดก็ เล็กใช้ได้เลย แล้วก็น้ำหนักก็ถือว่าเบา ด้วยความที่ว่ามันเล็กนะครับ ก็มาดูด้านในครับ แต่ตัว GPU นี่ไม่ได้เขียนบอกหลังกล่องนะครับ จะเป็น Mali 400 นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ขนาด 1,800 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็รองรับ 2 ซิมนี่ครับ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ SD card สูงสุด 32 กิกครับ เราลองมาเปิดเครื่องดูกันเลยครับ นี่ครับผม ขึ้นโลโก้ Doogee ขึ้นมาแล้วครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับ ครับ Android ก็จะเป็นเวอร์ชัน5.1 นะครับผม แล้วก็อันนี้เพิ่งเปิดเครื่องยังไม่ได้ลงอะไรเลย ก็ดูพื้นที่ใช้งานนี่ครับ รอม 8 กิกก็ เหลืออยู่ 3.82 ครับ อย่างที่เห็น เราลองมาดูการใช้งานทั่วไปกันบ้างนะครับ ก็หน้าตาก็เหมือน Android 5.1 หน้า UI ก็จะเป็นเหมือนของ สมาร์ทโฟน Doogee ครับที่แต่ละรุ่นก็ใช้ มาดูว่า ไอความละเอียด 480 เนี่ยมันจะดูวิดีโอแล้วเป็นยังไงจะน่าเกลียดหรือเปล่า อ่ะครับผมมาแล้วพอดีเมื่อกี้ IP router เต็มนะครับไปรีเราเตอร์มาโอเคตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูวิดีโอต่อเลยที่จะ test บนหน้าจอ 480 นะครับ มืดไป test บน YouTube นะครับ อ่ะนี่ครับ ตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แอป test นะครับ เพราะว่าหน้าจอมันได้ 480 อยู่แล้ว เข้าไปมันก็ปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ด้านลำโพงก็ถือว่าใช้ได้นะครับลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับ
Pandora, a world of wonder and mystery, incredible danger and strange beauty.
ก็ไม่น่าเกลียดอะไรครับ ผม
From Earth's southern hemisphere,
ก็ถือว่าคม ชัดใช้ได้เลยทีเดียว
you can see the solar system where Pandora is located. Alpha Centauri. At a distance of 4.4 light years from Earth, the Alpha Centauri system is our nearest stellar neighbor, the largest of its two sun-like stars.
ก็ ถือว่าผ่านไปนะครับกับหน้าจอแล้วก็ลำโพง ทีนี้กล้องครับผม กล้องด้านหลัง 2 ล้านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อน อ้าวไม่เห็น เดี๋ยวถ่ายใหม่นะครับ การโฟกัสก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็นครับ 2 ล้านก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องหน้ากันนะครับ จะมืดสักนิดนึงนะครับ พอดีตอนที่อัดนี่จะเป็นตอนกลางคืน ดูกล้องก็แล้วกัน นี่ครับ ก็ตามสเปคนะครับ กล้องหน้าก็ VGA ก็ได้ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการเล่นเกมกันดูครับ ครับ ก็ ผมก็ได้ไปดาวน์โหลดเกมมาแล้วเรียบร้อย 3 เกม ก็จะลองเป็นเกมแบบไม่หนักมากนะครับ basic basic ก่อน เพราะว่าสเปคเครื่องก็ไม่ได้สูงมากนะครับ มาลอง Hungry Shark กันก่อนครับ ก็เป็น ขนาดจอประมาณนี้นะครับก็เป็นขนาดที่ เหมาะกับการใช้งานมือเดียวมากเพราะว่ามันถือง่าย จะแชทมือเดียวจะเล่นแอปมือเดียวอะไรครับก็สบาย นี่ครับผม มาแล้ว ลองเล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับ กำลังโหลดอยู่นะครับ โอเคครับผม ก็ได้ครับสบาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ติดอะไร เรื่องทัชสกรีนก็ปกติครับ อ้าว โดนปูต่อยโอ้ย เรียบร้อยครับก็ถือว่าผ่านไปแล้วครับ1เกม แล้วก็มาเกมที่2ครับกับ Temple Run 2ครับแล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ โอเคมากันแล้วนะครับ ก็ดูจากภาพนะครับก็ อ้าวโดนซะก่อนยังพูดไม่จบเลยก็ดูจากภาพนะครับก็เล่นได้ครับ อ๋อมันต้อง อ๋อ เนี่ยครับไม่สะดุดนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ค้างไม่กระตุกไม่อะไรนะครับ แต่ว่านี่ก็อย่างที่บอกครับมันยังเป็นเกมแบบ ทั่วๆไปอยู่ยังไม่ใช่เกมที่หนักมากแรงมาก นี่ครับกระโดดข้ามไม่ได้ สไลด์ลงนะครับ โอเคโดนน้ำพัดพาไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปครับกับ Temple Run 2 นะครับมาอีกสักเกมหนึ่งสุดท้ายครับก็เป็น Banana Kong ครับผมเริ่มเลยครับ เราก็ต้องกระโดดเก็บกล้วยนะครับ ครับกระโดดลงมาอีกทีหนึ่ง อ๋อ เกมนี้ก็ไม่ติดอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่านไปได้เหมือนกัน อ๋อจะมี booster มี dash ด้วยนะครับ โอเคครับก็ถือว่าทดสอบผ่านนะครับก็สรุปเลยครับก็สำหรับใครที่มองหาสมาร์ทโฟนที่ไม่ต้องสเปคแรงมากนะครับเน้นราคาประหยัดสเปคอยู่ในระดับที่โอเคก็เป็น CPU Quad Core RAM 1 GB ROM 8 GB นะครับพอใช้งานนะครับผมก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ Doogee X3 นะครับยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณที่รับชมครับ